สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ไอเดีย การทำส้วมซึมนะครับ ทำยังไง ให้ส้วมซึม ตามบ้านของเราเนี่ยใช้ไปนานๆใช้ไปจนลืมเลยแหละ ไม่มีการสูบไม่ต้องเสียค่าสูบนะครับ สูบส้วมทีนึงก็หลายร้อยนะครับทีนี้ผมมีไอเดียนะครับ ไอเดียนี้ก็คือ ผม ได้ประยุกต์มาจาก ไอเดียแบบธนาคารน้ำใต้ดินนะครับผมก็ลองคิดว่า ถ้าทำแบบนี้น่าจะโอเคน่าจะ work อยู่นะครับ ก็คือปัญหาส้วมซึมเนี่ยนะครับ พอเราใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ พวกตะกอนอะไรเนี่ย ใช้ไปสักประมาณไม่1 ปีนะครับถ้าครอบครัวใหญ่ก็ไม่ถึง1 ปีนะครับ ตะกอน ก็จะมากองอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ซึ่ง ทฤษฎีของส้วมซึมนี่ก็คือ พวกน้ำอะไรเนี่ยเขาก็จะซึมลงด้านล่างนะครับซึมลงด้านล่าง ตะกอนก็จะอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ ทีนี้เมื่อใช้ไปสักระยะหนึ่งตะกอนก็จะเกิดการอัดแน่นนะครับ น้ำก็จะไม่สามารถซึม ลงไปด้านล่างได้ตามปกตินะครับ เหมือนตอนที่เราขุดใหม่ๆนะครับ เมื่อน้ำไม่สามารถที่ซึมลงไปด้านล่างได้ มันก็เลยต้องเอ่อขึ้นมา นั่นคือว่า ส้วมเต็มนั่นเองมันก็คือส้วมเต็มนะครับทีนี้ผมก็มีวิธีแก้ไม่ใช่วิธีแก้นะครับ เป็นวิธีที่เราก่อนที่เราจะ ขุดบ่อนะครับ ขุดหลุมส้วมอ่ะ เราใช้วิธีโดย ฝังท่อ PVC 3 นิ้วเนี่ยครับลงไปตรงกลางบ่อเลยนะครับเป็นสะดือเลย ท่อ PVC 3 นิ้วนะครับความสูงก็อันนี้ก็คือปากบ่อนะครับปากบ่อที่เราปิดฝานะครับ แล้วก็ฝังลงไป ความลึกสักประมาณ30 เซนติเมตรนะครับ30 เซนติเมตร แล้วเรา ใส่ก้อนกรวดลงไปนะครับก้อนกรวด ประมาณหินคุนะครับก็ได้ ใส่ลงไป เพื่อที่ว่าจะให้ มันยึดตัวกับดินเนี่ยครับไม่โคลงเคลงนะครับ ทีนี้ตรงปลายท่อ PVC นี่เราจะเจาะ เป็นรูพุนนะครับ เจาะเป็นรูพุนให้แบบให้สามารถน้ำซึมลงไปได้นะครับ พอนึกภาพออกนะครับพอจะนึกภาพออกใช่ไหม ก้อนกรวดนะครับท่อ PVC เจาะให้เป็นรูพุนตรงปลายนะครับ ทีนี้เมื่อถึงเวลาการใช้งานนะครับ เมื่อใช้งานไปสักระยะหนึ่ง ตรงนี้นะครับก็จะเกิดตะกอนใช่ไหมครับน้ำไม่สามารถ ซึมลงไปได้นะครับเมื่อน้ำไม่สามารถซึมลงไปได้ มันก็จะเอ่อขึ้นมา พอมาถึงระดับนี้นะครับระดับที่เราเจาะเป็นรูพรุนเนี่ย น้ำมันก็จะไหลลงมาเนี่ยไหลลงมาตามท่อเนี่ย ไหลลงมาตามท่อแล้วก็ ลงสู่ด้านล่างลงไป เนี่ย อันนี้คือมันมาไม่ได้แล้วไงเพราะว่ามันมีตะกอนอุดตันไว้แล้วใช่ไหม เนี่ยตรงก้นบ่อเนี่ย น้ำก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ระบายลงมาตรงนี้ นะครับค่อยๆซึมลงมานะครับเนี่ย ตรงนี้ไม่มีอะไรปิดกั้นนะครับก็เป็นก้อนกรวดไง ก้อนกรวดตรงเนี้ย ซึมลงมาด้านล่างนะครับ วิธีนี้ผมว่า น่าจะใช้ได้นะครับแล้วผมก็มีโครงการที่จะ ทดสอบทำอยู่นะครับให้ช่างที่บ้าน ออกแบบให้ช่างที่บ้าน เขาได้ลองทำดู วิธีนี้น่าจะ work นะครับวิธีน่าจะ work ส่วน ท่านที่ ส้วมตันอยู่เนี่ยตอนนี้ส้วม อาทิตย์หนึ่งดูดครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ผม ไม่สามารถบอกวิธีแก้ได้นะครับแต่นี่คือวิธีที่เราขุดใหม่ๆนะครับทำบ่อใหม่ๆเนี่ย ให้เราใช้วิธีนี้ทดลองดูนะครับ ผมจะเป็นคนทดลองเองนะครับ ว่ามันใช้ได้ผลขนาดไหน นะครับ พอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับ ผมคิดว่าไอเดียนี้วิธีนี้นะครับน่าจะ แก้ปัญหาส้วมตันได้ในระยะยาวนะครับ ครับผมขอจบคลิปแค่นี้ครับ